สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินรถก็จะพามาชมรถที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ วันนี้เรามาชมรถที่สำนักงานใหญ่กันนะคะวันนี้แอดมินรถมีรถSUV เข้ามานำเสนอกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นรถครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลย คันนี้จะเป็น Honda นะคะ Honda HR-V นะคะคันนี้ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะคะ ขนาด 7 ที่นั่งนะคะคันนี้ คันนี้ก็ราคาเบาๆนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวก็ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ สวยค่ะลูกค้าเป็นรถแบรนด์หลักนะคะ ราคาก็ ถือว่าถูกมากนะคะ เทียบกับมือหนึ่งนี่ก็ ห่างกันเกือบครึ่งเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะคะ ว่ารถคันนี้มีความสวยงามแค่ไหนนะคะ รถคันนี้เป็นรถ Honda HR-V นะคะลูกค้า คันนี้นะคะเป็นรถ Honda HR-V ปี 2015 นะคะลูกค้า ซึ่งตอนนี้สภาพภายนอกและภายในยังดูใหม่มากนะคะ เทียบกับมือหนึ่งได้เลย สวยงามค่ะลูกค้าแม็กพร้อมนะคะคันนี้ รถด้านหน้าก็สวยงามมากค่ะ ไฟก็จะเป็นไฟแบบLED นะคะ ตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ด้านล่าง นี่นะคะ ก็ข้างหน้านี้ก็จะมีสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าสเกิร์ต พูดง่ายๆสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะคันนี้ก็จะมีความสปอร์ตในตัวนะคะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ สีดำนะคะ ตัดกับโครเมียมเล็กๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของ Honda นะคะคันนี้ สีเดิมเลยนะคะคันนี้ สีเดิมสีแท้จากโรงงานเลยนะคะนี่รับประกันคุณภาพทุกคันนะคะ ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ นี่ไฟเลี้ยวก็ติดอยู่กับกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีสีเดียวกับตัวรถเลย นี่ไฟเลี้ยวก็เล็กๆค่ะ นี่ ออกแบบมาได้สวยงามค่ะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของ ที่จะเปิดประตูตัวนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ โครเมียมแล้วก็มีกันรอยติดมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ มีกันรอยขีดข่วนจากเล็บนะคะ ตัวนี้ก็ติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปใส่เพิ่มเติมเนาะ ตัวนี้ที่เปิดประตูด้านหลังนะคะ จะออกแบบ ตัวนี้ ที่เปิดประตูด้านหลังนะคะ จะออกแบบมาได้สวยงามมากค่ะลูกค้า ที่เปิดจะอยู่ ด้านข้างกระจกเนาะนี่ตรงนี้เลยอยู่ด้านบนนะคะไม่ได้อยู่ด้านล่างเนาะไม่ได้อยู่ด้านล่างตรงนี้ แต่ขยับขึ้นมาอยู่ด้านบน และสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ เปิดจากตรงนี้ได้เลยโอเค ฝาถังน้ำมันที่เปิดถังน้ำมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ส่วนด้านท้ายตัวนี้ก็ ไฟส่องสว่างคู่หลังนะคะ ไฟเบรกไฟ เบรกไฟเลี้ยวไฟท้ายด้านหลังนี้ก็จะอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ด้านบน จะเป็นสปอยเลอร์เล็กๆนะคะสปอยเลอร์เล็กๆแล้วก็จะมีในส่วนของ ไฟเบรกดวงที่3ติดอยู่ด้านบนนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะคะ และส่วนด้านบนก็จะมีครีบฉลามให้นะคะ นี่ค่ะ หากใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็กไว้ใช้งานก็ ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ สวยงามไม่มีที่ติค่ะคันนี้ ใหม่ ใหม่มากและใหม่น้อยมากนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ เปิดประตูออกมาข้างในตัวรถนะคะคันนี้ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะคันนี้คุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยทั้งคอนโซลและเบาะนะคะ ประตูด้านข้างนะคะมาดูกันที่ประตูด้านข้างคนขับประตูด้านข้างคนขับตัวนี้ ประตูด้านข้างคนขับตัวนี้ก็เริ่มตั้งแต่ที่พักแขนเนาะที่พักแขนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะเป็นหนังสีดำเป็นหนังสังเคราะห์นะคะสีดำก็สีเดียวกับตัวรถเลยสีเดียวกับประตูเลยเนาะตัวนี้ ก็ตัวนี้ขยับเข้ามาก็จะมี ปุ่ม ลดกระจกทั้ง4บานนะคะปุ่มลดกระจกทั้ง4บานแล้วก็ตัวล็อกประตูเนาะมีปุ่มล็อกประตูแล้วก็ในส่วนกลมๆตัวนี้นะคะ จะเป็น ที่ปรับ ระดับของกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะคะลูกค้าอยากได้ระดับไหนขยับขึ้นขยับลง ปรับซ้ายปรับขวาก็ปรับจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ขยับกันเข้ามาด้านในนิดนึง ด้านในตัวนี้ คันนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ในตัวของพวงมาลัยก็จะมีตัว รับโทรศัพท์ เราสามารถรับ โทรศัพท์ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้า รับสายวางสายได้จากตรงนี้เลย มีโหมดเพิ่มลดเสียงของเครื่องเล่นเสียงเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่ม cruise control นะคะ cruise control ตัวนี้ก็สามารถ ล็อกความเร็วของรถเราให้วิ่ง ได้สบายขึ้นนะคะ ถ้าเราขับรถทางไกลเนาะ คันนี้ก็จะเป็นระบบแบบ ปุ่มสตาร์ทแล้วนะคะ เป็นแบบ push start แล้วเนาะตัวนี้ นี่ค่ะ แค่เอากุญแจเข้ามาภายในตัวรถก็สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ ปุ่มไฟเลี้ยวปุ่มไฟฉุกเฉินให้นะคะ ตัวนี้ ปุ่มไฟฉุกเฉินอันนี้แอดมินไม่ได้เสียบกุญแจนะคะ ก็เลย หน้าจอมันก็เลยไม่แสดงโหมดเนาะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ขยับมานิดนึง ก็จะเป็น ในส่วนของ เครื่องเล่น นะคะ หน้าจอแสดงผลเครื่องเล่นตัวนี้ก็เป็นแบบระบบสัมผัสนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า เป็นเกียร์ออโต้ ที่เก็บของที่เก็บแก้วน้ำตรงนี้ที่พักแขนตรงนี้ก็ มีความกว้างนะคะ ข้างล่างก็จะมีที่เก็บของด้วย สามารถวางแก้วน้ำได้2ใบนะคะ ในส่วนนี้ หรือจะพับลงเป็นแบบนี้ก็ได้มันสามารถพับลง วางของแล้วก็เอาขึ้นเป็นที่วางแก้วได้นะคะ คันนี้นะคะเบรกมือ เราไม่ได้อยู่ เริ่มใหม่เด้อเบรกมือนะคะ คันนี้นะคะเราสังเกตดูว่าเบรกมือมันไม่ได้มีเนาะตรงนี้เบรกมือข้างๆไม่ได้มีเท้าก็ไม่มีนะคะ ในส่วนนี้แต่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้า นี่เราสามารถ กดดึงตรงนี้ได้เลย เป็นเบรกมือนะคะ เป็นเบรกมืออัตโนมัติเนาะตัวนี้ แล้วก็ในส่วนด้านล่างก็จะมีที่เชื่อมต่อ USB เชื่อมสายต่างๆ ชาร์จแบตชาร์จไฟได้ตรงนี้เลยนะคะ ออกแบบมาได้สวยงามมากค่ะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเบาะหนังสีดำดูแลง่ายค่ะ ลูกค้า มีความกว้างแล้วก็ ใหญ่มากนะคะ ตัวนี้นั่งได้สบายเลย พนักพิงก็ใหญ่มาก นี่เป็นสีดำนะคะ หนังสีดำเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังเนาะ ส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังก็ออกแบบมาได้สวยงามเหมือนกันค่ะ มีความกว้างนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันกับด้านหน้านะคะ ลูกค้ามีที่เก็บของด้านบนให้ด้วยนะคะ ในส่วนของข้างหลังเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ มองหารถครอบครัวขนาดเล็กไว้ใช้งาน ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ ราคาเบาๆค่ะ ลูกค้าไม่แพงนะคะ อยากได้เรทราคาการส่งแบบไหน สามารถทักแชทหรือ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ก็ ทางบริษัทเราก็มี เงื่อนไขพิเศษมากมายที่จะนำเสนอให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ แล้วก็ออกรถกับเราออกไม่ยากนะคะ ลูกค้าเงื่อนไขไม่ยุ่งยาก เอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็มีแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะคะ อาชีพจะทำอะไรก็ออกได้นะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้ค่ะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ เอาใหม่ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่ ต้องการรถไว้ใช้งาน ก็อย่าลืมคิดถึงเรานะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้อง มาหาเราเลยนะคะ ที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ รถเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะคะ ให้เลือกชมกัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ